Just a little less anxiety. And all of the grown-ups, yeah, they tried to warn me, but I don't think anyone saw this coming. Everyone's fighting to be, just to be. Can't you see?
เอาละครับทุกท่านครับและขอเสียงปรบมือให้กับพวกเธอทั้ง แปด คนกันด้วยนะครับในรอบของ Final Look นะครับที่ได้รับการสนับสนุนนะครับจากผู้สนับสนุนของเราดังต่อไปนี้ครับขอขอบคุณศิวาลัยละโหฐานราชพร้าวหนึ่งร้อยห้าครับ
ขอบคุณอธิคมครับ
ขอขอบคุณเกรซเม่รามอินทรากมแปดครับ
ขอขอบคุณอันคุนิยะครับ
ขอขอบคุณนะครับวาเลนติโนบายนนทวัฒน์ครับ
และขอบคุณ จี แอล Garlet Design ครับ
เอาละครับแขกผู้เกียรติทุกท่านครับและสำหรับในรอบนี้นะครับกับรอบ Final Question นะครับพวกเธอทั้งแปดคนจะมาตอบคำถามนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นคำถามนะครับตัดสินว่าใครนั้นเหมาะสมจะครองมงกุฎกับ Miss Grand ชุมพร สองพันยี่สิบสาม และ Miss Grand ตรัง สองพันยี่สิบสาม นั่นเองครับ
ใช่แล้วครับ ซึ่งกติกาของเราในรอบนี้นะครับทั้ง แปด คนจะมีเวลาเหมือนกัน หกสิบ วินาที ตอนนี้ถ้าพร้อมแล้วนะครับคำถามอยู่ในมือผมแล้วครับ คำถามของทั้ง แปด คนนะครับ ในการประกวด Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสาม มีแนวโน้มจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งอีกไม่นานจะเป็นวันเลือกตั้ง ถ้าหากคุณได้มีโอกาสไปเลือกตั้งในครั้งนั้น คุณยังจะเลือกให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นนายกรัฐมนตรีอีกสมัยหรือไม่ เพราะเหตุใด
อีกครั้งนะครับสำหรับคำถามรอบ Final Question นี้นะครับ สำหรับในการประกวด Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสาม นะครับเราจะได้จัดขึ้นนะครับในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนในปี สองพันยี่สิบสาม ซึ่งแน่นอนครับว่าอีกไม่นานนะครับจะเป็นวันเลือกตั้งถ้าหากคุณได้มีโอกาสไปเลือกตั้งในครั้งนั้นคุณยังจะเลือกให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกหนึ่งสมัยหรือไม่เพราะเหตุใดและสำหรับท่านแรกนะครับที่จะได้ทำการตอบคำถามขอเชิญ เอ็ม จี ซี ที ศูนย์หนึ่ง ครับเชิญครับ
มีเวลาในการตอบคำถาม หกสิบ วินาทีนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับสำหรับคนแรกของเรา เอ็ม จี ซี ที ศูนย์หนึ่ง ออยปิยธิดาโพทอง ถ้าพร้อมแล้ว เชิญครับ
ไม่เลือกแน่นอนค่ะ และออยอยากฝากถึงพลเอกประยุทธ์ว่า ถ้าท่านไม่สามารถแก้ไขปัญหาปากท้องของประชาชนได้ ยังต้องให้ประชาชนแบกรับภาระค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นเรื่อยๆ ออกเถอะค่ะ ออกให้คนที่มีความรู้ความสามารถมาจัดการบริหารแทน และออยเชื่อเลยนะคะว่าการเลือกหน้าการเลือกตั้งครั้งต่อไป ประชาชนทุกคนจะมาพิพากษาท่านที่คูหาเลือกตั้ง และออยคือหนึ่งในนั้น ว่าที่มิสแกรนด์ชุมพรตรังคนต่อไปขอบคุณค่ะ
และนี่คือคำตอบของเธอครับ เอ็ม จี ซี ที ศูนย์หนึ่ง ออยปิยธิดาโพทอง และขอเรียนเชิญนะครับ หมายเลขต่อมา เอ็ม จี ซี ที ศูนย์หก ไฮยีนณัฐิภาช่วยธานีครับ เชิญครับ
ซึ่งกติกาจะเป็นกติกาเดียวกันนะครับ มีเวลา หกสิบ วินาที เมื่อเวลาหมดไมค์จะตัดลงทันที ถ้าไฮยีน เอ็ม จี ซี ที ศูนย์หก พร้อมแล้ว เชิญครับ
ค่ะ อยากจะบอกคำแรกเลยว่า โอ้โห ไม่เลือกหรอกค่ะ แล้วก็อยากจะร้องเพลงนี้ด้วยว่า ลาเธอได้สักที ลาก่อนให้เธอโชคดี กี่ปีมาแล้วที่อยู่มาเนี่ย ไม่มีอะไรดีขึ้นเลย ไปเถอะค่ะ ไปเถอะเธอไปเจอทางที่ดีกว่าเนาะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับ เอ็ม จี ซี ที ศูนย์หก ไฮยีนณัฐริกาช่วยธานีครับ และขอได้เชิญหมายเลขต่อไปเลยนะครับ เอ็ม จี ซี ที ศูนย์เก้า สอง ภัทรธิดารัตนกระจ่างครับ ในคำถามเดียวกัน หกสิบ วินาที ถ้าพร้อมแล้ว เอ็ม จี ซี ที ศูนย์เก้า เชิญครับ
หนูเป็นเด็กยุคใหม่ค่ะ ที่เชื่อในคำโบราณที่กล่าวว่า ระยะทางพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์คน และบุคคลนี้พิสูจน์ได้เห็นแล้วว่า ไม่มีความรู้ความสามารถในการที่จะบริหารประเทศ และในไม่กี่เดือนข้างหน้า หนูและประชาชนทุกคน จะเข้ามาแก้ไขปัญหาประเทศของเราใหม่ โดยการที่เราจะไม่เลือกคนมาสืบต่ออำนาจ และอย่าให้ประยุทธ์จันทร์โอชา เข้ามาหวนคืนเข้ามา ยึด อำนาจของควรที่จะเป็นของพวกเราทุกคนขอบคุณค่ะ
ครับผมและนี่แหละครับคือคำตอบของเธอครับกับ เอ็ม จี ที ศูนย์เก้า สอง ภัทรธิดารัตนกระจ่างครับ และขอเชิญนะครับหมายเลขต่อมาครับ เอ็ม จี ซี ที หนึ่งหก เอรินปิยธิดาเสงหลวงครับ หกสิบ วินาที ถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
แน่นอนว่าไม่ค่ะ เห็นจากการทำงานของท่านตลอด แปด ปีที่ผ่านมานะคะ ไม่เคยมีอะไรดีขึ้นเลย ขอเถอะค่ะ ให้โอกาสคนที่เขามีความสามารถ มีศักยภาพขึ้นมาบริหารประเทศแทน บอกจะทำตามสัญญา แต่เคยทำได้สักเรื่องไหมคะ ค่ะ นอกจากจะทำตามสัญญาไม่ได้สักเรื่องแล้วเนี่ยนะคะ ให้โอกาสคนรุ่นใหม่ได้เข้ามาพัฒนาและบริหารประเทศนะคะ เพราะคนรุ่นใหม่เขาจะได้พัฒนาประเทศไทย ให้เป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว ไม่ใช่ยังเป็นประเทศที่กำลังจะพัฒนาเหมือนทุกวันนี้ ขอบคุณค่ะ
และนี่คือคำตอบของเธอนะครับ เอ็ม จี ซี ที หนึ่งหก เอรินปิยธิดาเสงหลวงครับ และคนต่อไปเลยนะครับ เราต้องขอเรียนเชิญเลยสำหรับ เอ็ม จี ซี ที หนึ่งเจ็ด อุ้มทวีพรพริ้งจำรัดครับ คำถามเดียวกัน หกสิบ วินาที ถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
อุ้มขอตอบอย่างตรงไปตรงมาเลยนะคะว่าไม่ค่ะ ตลอดระยะเวลา แปด ปีที่ผ่านมาประเทศไทยของเราต้องการการแก้ไขแล้วค่ะ ประชาชนต้องอยู่กันอย่างมีความสุข เศรษฐกิจจะต้องดีขึ้น เราไม่สามารถอยู่แบบนี้ต่อไปได้อีก และที่สำคัญอุ้มยึดมั่นในอุดมคตินี้มาตั้งแต่แรกแล้ว เรามีหน้าที่อยู่เพื่อพัฒนาคงรักษาประเทศนี้เพื่อเยาวชน และลูกหลานของเราในวันข้างหน้าได้อยู่กันอย่างมีความสุข อย่าให้ใครมาริดรอนสิทธิ์ในการเลือกผู้นำประเทศของคุณค่ะ เพราะประเทศนี้เราคือเจ้าของขอบคุณค่ะ
และนี่นะครับคือคำตอบของเธอ เอ็ม จี ซี ที หนึ่งเจ็ด อุ้มทวีพรพริ้งจำรัดครับ และขอเชิญนะครับหมายเลขต่อมาครับ เอ็ม จี ซี ที หนึ่งสาม เมจิพลอยพัชชาธนบูรณ์ภูสิทธิ์ครับ หกสิบ วินาทีนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญครับ
ค่ะ หนูขอตอบตามความจริงนะคะ ไม่ต้องรอการเลือกตั้งครั้งล่าสุดก็ได้ค่ะ เพราะว่าหนูไม่ได้เลือกท่านมาตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้ว เพราะว่าหนูอยากให้ประเทศพัฒนาค่ะ พูดในฐานะเด็กรุ่นใหม่ แล้วก็เศรษฐกิจของเรานะคะ ควรที่จะดำเนินต่อไปได้อย่างดีเยี่ยมนะคะ ประชาชนควรได้เลือกในสิ่งที่ตัวเองต้องการ ไม่ใช่เอาอะไรมายัดเยียดให้เราค่ะ ขอบคุณค่ะ
และนี่คือคำตอบของเธอนะครับ เอ็ม จี ซี ที หนึ่งสาม เมจิพลอยพัชชาครับ ขอเชิญหมายเลขถัดไปเลยนะครับ เอ็ม จี ซี ที ศูนย์แปด แนนประติวันครับ ถ้าพร้อมแล้ว หกสิบ วินาที เชิญครับ
ค่ะสำหรับหนูนะคะ อายุหนูก็ยังไม่ถึงเนาะเลือกก็ไม่ได้ แต่ทุกคนรู้ทุกคนเห็นโลกรู้ประเทศรู้ ประเทศเราเป็นประเทศแห่งประชาธิปไตยอยู่แล้วนะคะ ทุกคนจะเลือกหรือไม่เลือกก็เห็นกันอยู่ว่าท่านควรหรือไม่ควรค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณด้วยนะครับ เอ็ม จี ซี ที ศูนย์แปด แนนรัตติวันครับ
และขอเชิญนะครับหมายเลขสุดท้ายครับ เอ็ม จี ซี ที หนึ่งศูนย์ ปางปังรัตพีธรรมใจกุล หกสิบ วินาทีเชิญครับ
ขออนุญาตไม่เลือกนะคะ แต่หนูไม่ได้บอกว่าท่านเป็นคนไม่ดี เพราะว่าปีนี้เป็นปีแรกที่หนูได้รับสิทธิ์ในการเลือกตั้ง และหนูอยากจะใช้สิทธิ์นี้ เลือกผู้นำที่มีความเป็นผู้นำที่ดีมากกว่าเดิม และและพร้อมพัฒนาสังคมประเทศไทย ขอบคุณค่ะ
และนี่ครับคือคำตอบของเธอกับ เอ็ม จี ซี ที หนึ่งศูนย์ ปรางปังรัตนพีครับ เป็นไงกันบ้างครับคุณผู้ชมทุกท่านครับสำหรับ Final Question ของพวกเธอทั้ง แปด คนนะครับเรียกได้ว่านะครับสำหรับในช่วงหน้าเราจะได้ทราบกันแล้วนะครับว่าสำหรับหมายเลขไหนนะครับที่จะคว้าตำแหน่งกับ Miss Grand ชุมพร สองพันยี่สิบสาม และ Miss Grand ตรัง สองพันยี่สิบสาม นั่นเองครับ
เชิญเลยครับช่วงเวลานี้นะครับให้กรรมการของเราทุกท่านลงคะแนนกันสักครู่หนึ่ง และตอนนี้ต้องขอบคุณนางงามของเราทั้ง แปด คนด้วยนะครับ
ครับผมขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆ แปด คนสุดท้ายของเราด้วยนะครับ เอาละครับแขกผู้เกียรติทุกท่านครับ และสำหรับในช่วงเวลานี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งค่ำคืนพิเศษสำหรับเธอและแฟนๆทุกคนครับ เรียกได้ว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานะครับ เธอได้สร้างปรากฏการณ์ต่างๆ มากมาย และที่สำคัญนะครับได้สร้างรอยยิ้มความรักนะครับที่เกิดจากแฟนๆทุกคนทั่วประเทศและต่างประเทศให้กับเธอคนนี้ได้เลยครับ